ช่วงนี้บ่ได้ตัดไม้เด้อครับ บ่ได้เผาถ่านครับ ช่วงนี้มาย่างเลาะบนสะพานมูลครับ สะพานแม่น้ำมูล เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าอันเขาสร้างตั้งแต่ปีใดครับ ปีนี้ปี 2565 ครับ นั่นกำลังสิย่างไปเห็น นี่ครับ พอดีมาเก็บบักหอย เอาเรือสีเขียวมานะครับ เรือสีเขียว มากันสี่คนยังเก็บบักหอยครับ นี่ แม่น้ำมูลสูงขนาดนี้แล้วท่วมหมดเลยครับ หมู่บ้านฟากมูลนี่ ฟากบ้านขาม บ้านเทิน บ้านพะลำเนาะ โนนปอเหนือ โนนปอไทย หนองวง หนองแวง ท่วมหมดเลยครับ ก็มีการช่วยเหลือจากจิตอาสามา นี่ครับ อันนี้คือกลางสะพานนะครับ นี่ กลางสะพานก็จะอยู่ประมาณส่ำนี้ครับ นี่ หัวเข่า อยู่ประมาณหัวเข่านี่ครับ นี่ นี่กลางสะพานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2540 ครับ ปีนี้ 2565 ผ่านมาจักปีแล้วบุนี่ ก็ผ่านมา โอ้ หลายเติบ เบิ่งเอาเด้อ คิดเอาเองเด้อบัดนี้ นี่สะพานแม่น้ำมูล เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นครับ สิพาย่างขึ้น โอ้ น้ำไหล น้ำไหล นี่ ขึ้นจังซี่มันตื่นเต้นตั๊ว คุณครับ ธงแดง เห็นบ่ครับ ธงแดง สิย่างไปหาธงแดงได้บาดนี้ นี่ ตอนที่มันน้ำบ่ทันขึ้นครับ ผมก็มักย่างอยู่จังซี่แหละ แต่ว่าย่างอยู่ประมาณช่วงหัวกับช่วงท้ายนี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะนี่ จากนั้นมานี้ แล้วก็ย่าง ว่าทีนี้น้ำมันขึ้นสูงบัดนี้บ่เป็นตาย้านดอกบัดนี้ เพราะว่าคันตกลงไปมันก็เป็นน้ำตื้นๆ หนึ่ง บ่ลึกครับนี่ ตอนนี้เบิ่งมันบ่ลึกเด้นี่ นี่ เห็นบ่ว่าตกไปก็เป็นน้ำแหละ จากแต่ก่อน อันก่อน 2 เดือนที่แล้วนี่ มาย่างบ่ได้เด้นี่ ตกใจคือกัน เพราะว่ามันสูงอยู่ประมาณสัก 5-6 เมตรพุ้น นี่ ย่างเล่นสบาย บ่ต้องพะวงเลย นี่ดิ โอ้ แต่ว่าไปย่างทางพุ้นบ่ได้ เวลามันตกไปมันสิพัดตกไปอันสะพานไปเลยครับ อันนี้ผมก็เลยมาย่างอยู่ฝั่งน้ำไหล เวลาตกมันก็ตกอยู่ในสะพาน ให้เบิ่งทางไกลครับ นี่ทางไกล นี่ อันนี้ทางสัญจรรถยนต์ ให้ควายเดิน ให้อะไรเดินนะครับ แล้วก็ซุมื้อนี้ตอนน้ำท่วมก็สิมีเรือรับจ้าง ก็สิแล่นออกมาทางปล่องนั่นแหละครับ นั่นน่ะ จากปล่องนั่นแล่นออกมาขวมมา แล่นขวมมาเข้าปล่องนี่ พุ้น เข้าปล่องนั่น เดี๋ยวปีหน้าว่าสิหาซื้อเรือไฟเบอร์ได้บาดนี้ ก็สิเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ไปเบิ่งหลายๆ เจ้าบาดนี้ คอสะพานคือสิลึกเติบ อันนั้นฝั่งบ้านฟากบ้านขาม บ้านเทิน บ้านพะลำ บ้านโนนปอครับ ทางนั้น ทางนี้ก็จะเป็นบ้านทิฐาน บ้านบัวน้อย บ้านท่าช้าง บ้านหนองบัว อันนี้ทางไปกันทรมครับ ทางไปกันทรม ทางไปศรีสะเกษ อันนี้ก็ทางไป กันทรม ศรีสะเกษคือกัน แล้วก็ไปยโส ไปร้อยเอ็ด ไปอุบลก็ได้ทางนี้ครับ นี่ แต่คันว่าสิไปทางนี้เลย ไปอุบลเลยก็บ่ฮอดครับ ไปติดเขื่อนหัวนา ไปนี่ก็ไปอุบลคือกัน ไปได้อยู่ แต่ว่าต้องขึ้นฝั่งแล้วก็ลงไปอีก ทางนี้ก็สิไปราศี นี่ทางนี้ไปราศี ไปศรีสะเกษนี่ครับ ก็สิไปได้อยู่ แล้วก็ไปติดเขื่อนราศีก็ลง แล้วก็ขึ้นคือเก่า ขึ้นรถดีกว่า แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมไปบ่ได้ดอกว่าซั่น นี่ อันนี้ธงแดงครับนี่ ธงแดงเตือนไปแล้ว แต่ก็ยังมาตื่นเต้นอยู่กลางสะพานมูลอยู่ เพราะว่าลักษณะการสะพานนี่บ่มียุบ บ่มียวบเลย ก็ยังถือว่าได้อยู่ ณ ตอนนี้นะ ที่มา สงสัยมาถึงจังหวะพอดี มันก็เลยบ่มีปัญหา ลงแล้วบัดนี้ฮะ โอ้ย เป็นตาเล่นอยู่ครับนี่ แต่ว่ามันก็อันตรายแน่ นี่ครับ น้ำไหล เบิ่งน้ำไหลเลยเนี่ย จะพาเบิ่ง ไอ้ยาย เบิ่งเด้อครับนี่ เฉียดฉิว เฉียดฉิว เฉียดฉิวแม่น้ำมูลแล้ว เอ้ย เฉียดฉิว เบิ่งจังซี่ดีกว่าเนาะ พี่แล้ว เอาจังซี่แล้ว ติดแม่น้ำมูลครับนี่ บ่แม่นกล้องดำน้ำเด้ครับนี่ ผมเฉียดๆ อยู่ เบิ่งระดับมันอยู่นี่ แตะไว้ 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 โอ้ วับ แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วได้นี่ ไป เรียบร้อยแล้ว เก็บบักหอยเก็บหยังเรียบร้อยแล้ว ไป เมือติบาดนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ คลิปนี้น้ำท่วม เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำลง เดี๋ยวถ้าว่ามาเบิ่งใหม่ เท่านี้ก่อนเนาะ